พี่น้องรู้กันหรือเปล่านี่ว่าคือลูกอะไรฮะนี่ดูใบของเขานะ เป็นแบบนี้ลูกเป็นแบบนี้นะ ลูกไม่ได้ใหญ่มากฮะนะเท่าประมาณ ไข่นกกระทานี่แหละเนี่ย อันนี้คือละมุดสีดานะก็ถือว่าเป็นไม้ที่หายากอีกชนิดหนึ่งนะ น้าเล็กก็รู้จักมาจากช่องของครูโยฮะเนี่ยสอบถามครูโยบอกว่าละมุดสีดาสามารถกินได้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามารู้จักกับ ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ ถือว่าเป็นไม้ที่เริ่ม จะหายากแล้วนะ ต้นนี้ชื่อว่าละมุดสีดาหรือว่าละมุดไทยนะก็ เป็นไม้ที่ถือว่าให้เป็นพุ่มที่ ไม่ผลัดใบนะสูงได้ถึงสิบเมตรเลย นะ นี่ฮะมีผลสามารถกินได้นะ แต่ว่าต้องรอให้สุกก่อนนะสุก จนแบบงอมออกสีดำเลยเขาบอกว่า กลิ่นนี่แรงมากเลยกลิ่นเป็นละมุดแรงมาก นะเดี๋ยวน้าเล็กจะลองเอาไป เก็บไว้นะดูว่า มันจะแรงจริงหรือเปล่านะต้องไปพิสูจน์กันว่ารสชาติเขาบอกว่าหวานฝาดฝาดนะ มันมีเมล็ดสีน้ำตาลที่ใหญ่มากนะ เดี๋ยวต้อง ต้องรอพิสูจน์นะ เนี่ยก็ เป็นไม้ที่ถือว่าหายากอีกชนิดหนึ่งนะ ก็อยู่แถวว่าแถบ ไทย ลาวกัมพูชาเวียดนามอะไรเนี่ยมีนะต้นนี้ น้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นนะพยายามหาชื่อมาตั้งนานแล้วก็ ไม่รู้จักเลยถ่ายลงใน Google ก็ไม่รู้จัก ทีนี้พอดีเขามีลูกน้าเล็กก็เลยถ่ายไปถาม ครูโยลูกชาวสวนนะ ท่านก็ซึ่งถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไม้โบราณโบราณนะท่านก็บอกมาว่าอันนี้คือละมุดสีดานะก็สามารถทานได้นะ เขาจะออกดอกในช่วงของเดือนตุลานะ แต่นี้มันน่าจะออก ผิดเพี้ยนฤดูนะ มาออกในช่วงของ อ่า น่าจะเป็นมีนาเมษานี่แหละเนี่ยเพราะตอนนี้ มีลูกแล้วลูกเขานี่จะยางเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยลูกเขาออกสีแดงๆเนี่ยนู่นฮะ มองเข้าไปนั่นฮะเห็นสีแดงๆฮะ ก็มีอยู่หลายลูกครับแต่ที่นี่สงสัยไม่มีใครกล้ากินนะเพราะไม่มีใครรู้จัก นะ ถามน้องที่อยู่แถวนี้ก็ไม่มีใครรู้จักเลยนะเนี่ยฮะใบของเขาเนี่ย เนี่ย เออเหมือนคล้ายๆกับพวกใบพิกุลนะคล้ายๆอย่างนั้นนะ เนี่ย เนี่ยนี่นี่ติดผลแล้วเนี่ยเนี่ยติดผล เนี่ย ลูกอ่อนเขาจะเนี่ยนะฮะออกสีเขียวแบบนี้ ก็ถือว่าติดเยอะอยู่นะ มีความเชื่อเขาบอกว่าอย่าปลูกไว้ใกล้บ้านนะ มันเหมือนกับเป็นการ แบบว่าซ่อนเร้นสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายอะไรประมาณนั้น อันนั้นก็เป็นความเชื่อแต่จริงๆแล้วพวกนี้ก็คือ เขาไม่ปลูกไว้ใกล้บ้านเพราะว่ามันจะมีพวก หนอนผีเสื้อหนอนบ้งอะไรหนอนที่มีพิษอ่ะ ที่ขนเป็นพิษอ่ะ มากินเยอะพอมากินพวกนี้มันก็จะทำให้ คนที่อยู่ใกล้แพ้พิษนะ แพ้ขนอะไรเงี้ยได้นะ เนี่ยก็มีลูกอยู่เยอะอยู่นะนู่นฮะเห็นสี น้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะ นะ ไม่รู้ว่าจะสุกหรือเปล่านะเนี่ยเนี่ยน้าเล็กเห็นแบบนี้ก็สอยมาก็ยังไม่สุก นะเดี๋ยวจะ ลองเอาไป บ่มไว้นะ ดูว่าพิสูจน์ว่ามัน สามารถกินได้จริงหรือเปล่าหรือว่ารสชาติมันเหมือนละมุดหรือเปล่านะคือน้าเล็กต้องพิสูจน์ไงฮะ ข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องของทางพฤกษศาสตร์อะไรน้าเล็กไม่ไม่ขอพูดเยอะเอาแค่เป็นว่า เป็นละมุดไทยหรือว่า ละมุดสีดานะ ก็เป็นไม้ป่าที่นะ ผลไม้ที่สามารถกินได้นะ นะ นี่แหละก็เห็นแปลกๆก็เก็บมาฝากกันนะเผื่อว่าใครจะไปเจอที่ไหนจะสามารถที่จะ เอามากินได้นะ หรือว่าอยากจะปลูกไว้เพื่ออนุรักษ์ก็ลองดูนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ